สวัสดีค่ะ มาพบกับพัชร์เพชรยนต์เช่นเดิมค่ะ วันนี้พัดจะพามา รีวิวรถ Toyota Vios 1.5e นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ทะเบียน 7กไก่นเน9705 กรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติสีดำนะคะ ปี 2017 ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 113,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้า ค่ะ ถ้าท่านใดชื่นชอบในส่วนของบอดี้รถนะคะ สีดำต้องคันนี้เลยค่ะ ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะคันนี้ ค่ะ กระจังด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ค่ะดุดันมากเลยค่ะ มีโลโก้ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ สวยงามมากเลย ค่ะ ไฟของเขานะคะยังคงสวยงามนะคะ เดิมๆจาก Toyota เลยนะคะ ค่ะ ไม่มีในส่วนของรอยแตกลายงานนะคะ ค่ะ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ มีให้มาพร้อมใช้งานเลยค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของรอบคันกันนะคะว่าเขามีรอยแก้มบุ๋มหรือว่ารอยขีดข่วนใดๆหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเหลี่ยมสันยังคงชัดเจนอยู่เลยนะคะคันนี้นะคะ ค่ะล้อของเขานะคะจะเป็นล้อแม็ก 15 นิ้วนะคะ 185 นะคะ ทับ 60 R15 นั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นยางปี 2020 นะคะ สัปดาห์ที่ 25 นั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะ เป็นยี่ห้อ ดันลอปนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ตัวยาง ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ค่ะมือจับประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะค่ะ เป็นสีเดียวกันกับบอดี้รถเลยนะคะ กระจกนะคะยังคงเดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเดิมๆเลยค่ะ ค่ะเหลี่ยมสันรถนะคะยังคงชัดเจนอยู่เลยนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ รถนะคะของ Toyota Vios ตัว E คันนี้นะคะ ค่ะจะมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ถอยนะคะ ค่ะไฟด้านหลังนะคะของเขานะคะค่ะจะเป็นในส่วนของ เดิมๆนะคะจากโรงงานนะคะค่ะก็คือจะมีรอยแตกนะคะอยู่ด้านท้ายนะคะคุณลูกค้าค่ะรีวิวแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ไม่มีรอยแตกนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะตัวรถนะคะไม่มีรอยแก้มบุ๋นใดๆเลยนะคะยังสวยงามนะคะ ค่ะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะเราไปต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันนะคะว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ ค่ะมาต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันนะคะ ค่ะก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะ ค่ะ ประตูนะคะฝั่งคนขับนะคะจะเป็นในส่วนของค่ะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะเป็นแบบออโต้นะคะค่ะมีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะคันนี้นะคะ ค่ะ มีปุ่มการเลื่อนถลายให้ด้วยนะคะพับเก็บกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ค่ะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะหน้าจอของเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเจ้าคันนี้นะคะค่ะเครื่องเล่นนะคะวิทยุสามารถเล่น CD ได้เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ ค่ะปรับเปลี่ยนโหมดได้นะคะตรงนี้ ค่ะ ค่ะแอร์นะคะจะเป็นปุ่มนะคะ manual นะคะยังคงเป็น manual นะคะเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ค่ะเบาะนะคะ ค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะค่ะประตูก็จะมีในส่วนของค่ะเป็นสีทูโทนนะคะมีเจ้าตัวสีชมพูนะคะตัดกับในส่วนของ ค่ะแผงประตูด้านข้างนะคะแบบนี้สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะแอร์แบ็กนะคะถุงลมนิรภัยนะคะจะมีให้มา2ใบนะคะสำหรับ ผู้โดยสารด้านหน้านะคะตรงพวงมาลัย1นะคะผู้โดยสารด้านหน้า1ใบค่ะ ค่ะแล้วก็มาต่อด้วยในส่วนของด้านบนเพดานนะคะ ค่ะสะอาดนะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ค่ะมีมือจับมาให้นะคะ ค่ะในส่วนของน็อตนะคะยังคงเดิมๆอยู่เลยนะคะรอยเมคอัพต่างๆนะคะ ค่ะในส่วนของเพจนะคะจากโรงงานยังคงชัดเจนอยู่เลยนะคะ ค่ะ ยังคงชัดเจนนะคะแล้วก็น็อตนะคะเดิมๆไม่มีรอยแกะใดๆเลยนะคะ ค่ะมาต่อในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะจะเป็นเบาะผ้านะคะค่ะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ค่ะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะแล้วก็เพดานด้านบนนะคะก็ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะกว้างขวางมากเลยนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของที่เก็บเอกสารให้ทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ1ที่นะคะ ค่ะ ที่พักแขนนะคะ ก็ใส่สัมภาระได้นะคะ พัดลืมแจ้งไปนะคะ ค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สะดวกนะคะ ถ้าหากว่าเดินทางไกลนั่งสบายๆเลยค่ะ กว้างขวางมากเลย ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ รถนะคะ Vios นะคะคันนี้ก็ติดต่อพัดเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-914-3563 นั่นเองค่ะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเพชรยนต์ของเรานะคะ จะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ แล้วก็สาขาที่ 2 จะอยู่ที่เสรีไทย 95 นั่นเองค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย ค่ะมาต่อด้วยในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ มาดูช่องเก็บนะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ค่ะ มีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของน็อตนะคะ รอยเมคอัพต่างๆ ยังคงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะน็อตไม่มีรอยไขนะคะ รอยแกะนะคะ ยังเดิมๆเลย รอยเมคอัพเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ค่ะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เป็น Dual VVTi นะคะ จาก Toyota นะคะ ค่ะ เครื่องยนต์แห้งนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มใดๆเลยนะคะ ค่ะมกนะคะ ยังคงชัดเจนนะคะ จากโรงงานนะคะ ค่ะคานหน้านะคะยังคงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีในส่วนของ แผ่นกันความร้อนนะคะ รถคันนี้นะคะ รีวิวตามความจริงเลยนะคะ คุณลูกค้า เราจะไม่มีหมกเม็ดอะไรไว้ให้นะคะ เชื่อใจเราได้เลย เพราะว่าเพชรยนต์ของเรารับประกันคุณภาพนะคะ ค่ะ รถคัดสวยนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างด้วยนะคะ ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ ยังไงพัดก็ขอฝากรถ Toyota Vios 1.5e นะคะ เกียร์อัตโนมัติ สีดำปี 2017 นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ ว่าพัดจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ